พ่อโพสต์ปีนี้เขาจะมีความสุขเลยนะปีหน้าจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น อีหลี นะกับสิ่งที่เห็นณวันนี้พี่น้องขาโอ้ยเมื่อวานนี้ก็ม่วนคักตลกโอ้ยจากไผ่เป็นไผ่จำบ่ได้แต่หัวหานะฮะเรายิ่งไปช่วงเปิดใจเนาะ เปิดใจพูดถึงความรู้สึก ของแต่ละคนแล้วก็พูดถึงบอสแล้วก็ให้ข้อ สติเตือนใจกับ ทีมงานต้องบอกงี้เนาะลูกๆโตเกียวทุกคนไม่ว่าฝ่ายบริหารให้เกียรติเนาะฝ่ายบริหารแม้กระทั่ง คนเข้าร่วมไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ 5,000 กว่าคนเดียวพี่น้องคะให้เกียรติกับทุกๆคนนะดีใจกับคนได้ทองเด้อเมื่อคืนนี้ก็ได้ บ่ว่าในโลกออนไลน์เนาะ4คนกับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะคะผู้ใดได้ก็ดีใจน้ำดีใจกับน้องเจนนี่เนาะเพราะอยู่ในกลุ่มก็มีหลายคนที่ได้นะคะ แล้วเป็นดราม่าจางใดว่าซั่นว่าเจนนี่ออกไปแล้วอันน่าสงสัยสิเป็น FC มาป่วนหรือ FC บ่ค่อยได้ติดตามตลอดเนาะว่าเพิ่นออกไปนะคะนั้นเขาเป็นศิลปินเดี่ยวอยู่ในค่าย โตเกียวเด้อแม่เอ๋ยนะ ความสุข และรอยยิ้ม เป็นส่วนตัวจัดแบบภายในของโตเกียวเพราะจริงๆแล้ววันที่22อ่ะมันเป็นวันทำงานเนาะทางศรีสะเกษทางมีปัญหาตอนเนี้ยชายแดนก็เลยยกเลิกไปลำบากใช่ไหมก็รีบจัดงาน ไว้ในวันที่ว่างสำหรับโตเกียวเดี๋ยวพี่น้องขาและหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ รางวัลที่ได้กับทุกคนน่ะสนุกสนานแถมมีเผื่อหา FC ด้วยนี่ EP 79เนาะ78เพิ่งผ่านไปจะมีทองอีก4รางวัลได้สำหรับ FC เนาะอ้าวไปลุ้นกันเด้อพี่น้องขาวันนี้พ่อพูดว่าโอ้ยเรื่องความรักปล่อยไปก่อนเนาะช่วงนี้กำลังมีความสุขใช้ชีวิตอิสระนะคะและพา30ก่อนเพิ่นก็ว่าไว้30แท้ๆเด้ถ้าสมมติว่าเพิ่นตั้งหลักปักฐานอยู่30ปีอีก30ปีเนาะตอนนี้25อีก4อีก5ปีโอ้บอกเลยว่า แน่นหนาฝาคั่งนะคะความเจริญรุ่งเรืองของเขาอะเนาะอันนี้ยังบ่เข้า2ปีคฤหาสน์ หรือ อาณาจักรโตเกียวในทุ่งเศรษฐีก็ใกล้จะเสร็จสิ้นลงแล้วนะภาพที่สวยงามที่เขาสร้างขึ้นมาและผลงานการสร้างนะคะ ผู้จ้างตียันถึง71นุ่นนะพี่น้องเบิ่งนี่ความ ปังของโตเกียวนะด้วยการบริหารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และผู้อยู่เบื้องหลังเนาะฝ่ายบริหารนะ ไม่ว่าแม่เดียวไม่ว่าพี่เดียวไม่ว่าแม่แซมแม่ คิงแล้วก็อีกหลายๆคนนะคะเขาเรียกว่าครอบครัวทำงานเป็นครอบครัวแล้วกลมเกลียวนะคะพากันมีเงินมีทองใช้เมื่อยแดะช่วงเนี้ยพอกระบอกเนาะ เมื่อยแต่ได้เงิน นะก็ต้องทนสู้กันเพราะว่าดีกว่าเมื่อยนะที่บ่มีงานทำหาเงินใส่นี่บ่มีเด้อลูกเอ้ยฟังแล้วก็ปลื้มปิตินำเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแม่แม่จ๋านี่คือรอยยิ้มของเราเนาะ <laughs>